อ่ะก็สวัสดีนะครับผมโอ๊ตท่าอิฐนะครับ และนี่ก็คือ อี พี ที่สองนะครับสำหรับม้าโยงซ้ายนะครับผมหรือว่าตำราม้าซ้ายสยามนั่นเอง อี พี นี้นะครับผมก็ผมจะมาพูดถึงนะครับในช่วงต้นของหนังสือเล่มนี้นะครับผมในช่วงต้นของหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ อัตชีวประวัติของท่านอาจารย์ต๋อนะครับผมท่านอาจารย์ต๋อจะเล่าปูเรื่องตั้งแต่ในยุคสมัยก่อนขุนทองคำมาเลยนะฮะ อ่านะครับก็คือจะมีในเรื่องของยุคสมัยก่อนขุนทองคำนะครับผมแล้วก็มาจนถึงยุคขุนทองคำยุคขุนเงินเลยนะครับผมท่านก็จะปูมาเรื่อยๆนะครับผมว่า ประวัติของท่านเนี่ยดำเนินเป็นไปแบบไหนบ้างซึ่งแต่ละช่วงแต่ละตอนนะครับผมก็จะมีในส่วนของดีเทลนะครับผมหรือว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะมากมายเลยทีเดียวมาในช่วงของบทแรกเลยนะครับของหนังสือเล่มนี้นะครับ ท่านอาจารย์ต๋อนะครับได้พูดถึงเรื่องราวนะครับผมในสมัยก่อนขุนทองคำนะครับผมซึ่งก่อนขุนทองคำนะครับผมก็ จะมีนะครับผมท่านอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นตำนานเลยนั่นก็คือท่านอาจารย์ สมบรมสุขนั่นเองนะครับผมหรือว่าอาจารย์เงี่ยมนั่นเองนะครับผม ท่านอาจารย์สมบรมสุขหรือว่าอาจารย์เงี่ยมเนี่ยเป็นแชมป์อยู่หลายทศวรรษเลยนะครับซึ่งเป็นตำนานนะครับผมก่อนยุคของท่านอาจารย์เซียนป่องอีกนะครับผม ก็ท่านนี้เนี่ยซึ่งถือได้ว่าเป็นอาจารย์ของอาจารย์ในวงการของหมากรุกไทยเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งมีวลีนะครับผมที่ท่านอาจารย์นะครับได้เคยได้พูดไว้นั่นก็คือใครเดินตัวหมากเรือม้าโคนเม็ดและเบี้ยเก่งหาเกรงกลัวไม่นะครับ หากแต่กลัวคนที่เดินขุนเก่งเท่านั้นนี่เป็นวลีเด็ดเลยนะครับจากท่านอาจารย์สมบรมสุขหรืออาจารย์เงี่ยมนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับผม ต่อมาหลังจากที่ ท่านอาจารย์ สมบรมสุขนะครับได้เป็นแชมป์นะฮะอยู่หลายทศวรรษเลยเรียกได้ว่าครองบัลลังก์ยาวนานเลยนะครับผม ก็ได้มีอาจารย์ที่ชื่อว่าเซียนหมูนะครับหรือว่าคุณสุรการวงนินนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นที่มานะครับผมของคำว่าโคนสุรการนะฮะในปัจจุบันนี้นั่นเองคุณสุรการวงนินนะครับผมได้มาทาบทามฝีมือขึ้นในปีนะครับพศสองห้าศูนย์เก้านั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นการปะมือกันสองรายการติดเลยนะฮะนั่นก็คือรายการชิงแชมป์สนามหลวงครับผมและชิงแชมป์เทศบาลกทมนั่นเองนะครับในรายการสนามหลวงนะครับผมเซียนหมูสุรการนะครับผมได้เปิดรูปหมากก่อนนะครับซึ่งได้เปิดเป็นหมากม้าเทียมนั่นเองฮะส่วนท่านอาจารย์เงี่ยมครับ เปิดเป็นม้าโยงขวาครับเป็นโคนนำเม็ดครับผมโดยที่เกมนี้นะครับผมท่านอาจารย์หมูสุรการนะครับได้เล่นเป็นเกมบุกครับ โดยการโยนเม็ดนะครับเข้าไปที่กลางกระดานให้เบี้ยกินเลยนะครับเพื่อบุกเข้าโจมตีฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับถูกลูกเก๋าครับของท่านอาจารย์สมบรมสุขนะครับหรือว่าท่านอาจารย์เงี่ยมนั่นเองนะครับ ก็โดนลูกเก๋านะครับของท่านอาจารย์เงี่ยมเนี่ย ไปบดที่ปลายกระดานนะครับเหลือเป็นรูปเรือเบี้ยผูกแล้วก็เบียด ชนะไปได้ในที่สุดนะครับโดยท่านอาจารย์เงี่ยมนั่นเองและในรายการชิงแชมป์เทศบาลกทมนะครับในช่วงปลายปี สองห้าศูนย์เก้า นะฮะครั้งนี้นะครับเซียนหมูสุรการครับได้เริ่มเป็นการเปิดหมากม้าโยงซ้ายครับผม ส่วนท่านอาจารย์สมบรมสุขครับก็เปิดเป็นหมากม้าโยงขวาเช่นเดิมเลยนะฮะก็ท่านอาจารย์หมูนะครับ ทำการบุกนะครับผมด้วยการ สังเวยม้าตัวเองนะครับผมแลกกับเบี้ยครับเพื่อป้องกันหน้าขุนนั่นเองนะครับผม และบุกเข้าโจมตีแบบเป็นชุดเลยครับผมจนทำให้ท่านอาจารย์สมบรมสุขนะครับผมแบบเริ่มตั้งรับไม่ทันฮะก็จนทำให้ท่านอาจารย์หมูนะครับผมได้เป็นต่อหมากในช่วงปลายกระดานครับเป็นเบี้ยสามตัวเลยนั่นเองนะครับ และทำให้เกมนี้ครับท่านอาจารย์หมูนะครับเซียนหมูหรือคุณสุรการวงศ์นินเนี่ย รับชัยชนะไปนั่นเองตั้งแต่นั้นมานะครับจึงทำให้รูปหมากม้าโยงซ้ายนะครับเป็นที่เลื่องลือนะครับในนามของคุณสุรการวงศ์นินนั่นเองต่อมาก็ได้มีการสัมภาษณ์กันเกิดขึ้นนะครับผมโดยการไปสัมภาษณ์นะครับประวัตินะครับของ เซียนหมูนะครับหรือท่านอาจารย์สุรการวงศ์นินนะครับผมก็ มีการสัมภาษณ์นะครับผมเกี่ยวกับการเกิดขึ้นนะครับของรูปหมากม้าโยงซ้ายนั่นเองนะครับซึ่งท่านอาจารย์สุรการวงศ์นินเนี่ยก็ได้ให้คำตอบไว้ว่าเดิมทีนะครับผมก็ได้ศึกษานะฮะเกี่ยวกับม้าผูกนะครับทางด้านขวามืออยู่นะครับตลอดเลยนะครับแต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ย ท่านก็ได้ไปนั่งถอดหมากครับหน้ากระจกเงาฮะ แล้วก็เห็นเป็นรูปสะท้อนครับอ่าเป็นรูปสะท้อนนะครับจากขวาขึ้นไปทางด้านซ้ายนั่นเองนะครับผม พอท่านอาจารย์ได้เห็นดังนั้นเนี่ยจึงเริ่มนะครับผมลองมาถอดนะครับม้าที่ไปผูกทางด้านซ้ายมือดูบ้างซึ่งท่านก็บอกว่ามันก็ พอลองเริ่มไปถอดดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่เลวนะ อ่านะครับท่านก็ได้ให้คำพูดไว้ประมาณนี้และต่อมานะครับผมก็มียุคสมัยนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นยุคขุนทองคำเกิดขึ้นนะครับผม ในปี สองห้าสองเจ็ด ครับก็นับว่าเป็นสังเวียนเก่าแก่ที่มีนักโขกนะครับระดับตำนานมากมายเลยเข้ามาปะทะฝีมือกันยกตัวอย่างเช่นสุรการวงศ์นิน หมาปรีชา ดอนหนวดเฟิ้มทรงแสงโสมรวมถึงดาวรุ่งนะครับผมอย่างท่านอาจารย์หนูทองด้วยนั่นเองแล้วก็มีชื่อนะครับผมที่เป็นตำนานอื่นๆอีกมากมายที่ผมไม่ได้กล่าวขึ้นไปนะครับที่ระบุไว้ในหนังสือเล่มนี้นะครับผมก็ ลองมาอ่านกันต่อดูได้นะฮะและแน่นอนว่าขุนทองคำนะครับผมได้จัดขึ้นทั้งหมด สิบสาม ครั้ง ซึ่งใน สิบสาม ครั้งนี้ก็ได้มีตำนานนะครับที่ยังมีลมหายใจอยู่ในปัจจุบันนี้เลยนะครับผมนั่นก็คือท่านอาจารย์เซียนป่องนั่นเองครับสุชาติชัยวิชิตครับที่ได้แชมป์นะครับ ถึง ห้า สมัยเลยนะครับในการจัดขุนทองคำทั้ง สิบสาม ครั้งนี้ และในยุคขุนทองคำครั้งที่สองครับในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครับในรอบชิงชนะเลิศนะครับผมเซียนหมูสุรการวงนินครับได้มีโอกาสเข้ามาชิงชนะเลิศนะครับกับท่านอาจารย์ป่องสุชาติชัยวิชิตครับโดยแข่งด้วยกันนะครับทั้งหมด สาม กระดานครับแน่นอนว่าท่านอาจารย์เซียนป่องนะครับผมได้ชัยชนะครั้งนี้ไปแต่ มีอยู่หนึ่งกระดานครับผมที่ท่านอาจารย์หมูสุรการวงนินครับ ได้ชนะท่านอาจารย์เซียนป่อง ไปหนึ่งกระดานนั่นเองและ เป็นกระดานเดียวครับที่ท่านอาจารย์หมูสุรการวงนินครับได้เปิดเป็นรูปหมากม้าโยงซ้ายครับและเอาชนะไปได้ในกระดานนั้นนั่นเองนะครับจึงทำให้เกิดสิ่งที่น่าคิดขึ้นมาเล่นๆว่า ถ้าสมมติว่าท่านอาจารย์หมูสุรการวงนินนะครับผมได้เปิดรูปหมากม้าโยงซ้ายนะฮะทั้งสามเกมเลยผลจะเป็นอย่างไร นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแค่แนวคิดให้คิดกันเล่นๆเฉยๆนะครับต่อมานะครับในช่วงของบทที่สามนะครับของหนังสือเล่มนี้ครับชื่อตอนว่าม้าซ้ายดั้งเดิมครับ